โรงพยาบาลลำคำแห่งรวมหัวใจจากผู้บริหารและทีมแพทย์จากมือหมอสู่โรงพยาบาลเพื่อทุกคนเพื่อดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มศักยภาพด้วยหัวใจของความเป็นมืออาชีพและความอบอุ่นตลอด37ปีโดยมุ่งมั่นที่จะมอบการดูแลรักษาจากคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขายอย่างครอบคลุมเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ป่วยทุกท่าน จนได้รับความไว้วางใจในการบริการอย่างทุ่มทุนด้วยข้อจำกัดร่องพื้นที่ของโรงพยาบาลรามคำแหงคณะผู้บริหารจึงมีแนวคิดที่จะขยายโรงพยาบาลเป็นแห่งที่สองจึงได้เกิดโรงพยาบาลรามคำแหงสองขึ้นตั้งอยู่ในเขตสะพานสูงโดยโรงพยาบาลรามคำแหงสองมีความทันสมัยขนาดใหญ่เพื่อรองรับการขยายการให้บริการแก่ผู้ป่วยให้ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นและที่นี่ยังมีศูนย์หลังสีรษาสี่มิติ จะช่วยยกระดับคุณภาพในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งโดยได้จัดงานแถลงข่าวพิธีเปิดโรง,ง,งพยาบาลรังคําแห่งสองและศูนย์รังสีรักษาสีมิติอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่27มิถุนานยนที่ผ่านมาูถรายละเอียดของการเปิดโรงพยาบาลนี้ไหนะคะก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่งิโรงพยาบาลรังคําแห่งสองไ,ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็ได้รับความร่วมมือแล้วก็จัดแขก โดยเฉพาะผู้บริหารของแต่ละโรงพยาบาลชุมชน,น่างเคียงผู้บริหารองค์กรนั้นที่อยู่ข้านเคียงกับโรงพยาบาลรามาธิบดีจนถึงคนไข้ที่เคยใช้บริการเราทางโรงพยาบาลรามาธิสดีและโรงพยาบาลรามาธิบีทั้งหมดเนี่ยมันทําให้เรามีความรู้สึกภูมิใจในความเป็นหมอของเราซึ่งเราได้ประสานความเป็นหมอจากความเป็นผู้บริหาร ที่จยมาสร้างโรงพยาบาลงงลงคือรังแห่งสองของเราเนี่ยมันมีส่วนในการช่วยดูแลคนของเราในบริเวณกรุเงเทพขับวันออกในบริเวณบีนบุรีทั้งหมดเป็นความภูมิใจแล้วก็อยากจะขอ,ขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาช่วยช่วยกันทําใหเ้เนื้อหาที่พวกเราทำในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสออกไปแล้วก็ทำให้ คนไข้หลายในคนได้รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยที่บริเวณกรุงเทพฝั่งตอนออกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงพยาบาลที่ตั้งใจที่จะดูแลคนไข้เชือเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไทยด้วยมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกาในราคาที่คนไทยสามารถเลื่อมถึงได้ถ้าหมดต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งคนไข้ของเราขอบคุณทั้ง ผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือเราทั้งหมดครับต้ององรอควณมรก้ของเราทุกคนครับพญ่าถามว่าอะไรเป็หัวใจหลักในการบริการและก็สร้างความเชื่อมั่นอะไรคเปลี่ยนปคือคือเองของเราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นเอ่อโรคตั้งแต่เด็กแรกคลอดถึงสูงอายุนะฮะตั้งแต่โรคของทางตาหูคอจมูกสูตินารีเวอายุรกรรมศัลยกรรมศัยกรรมกระดูก เรามีาบ่ออายุความพร้อมทุกอย่างนะครับศึษาไห้จะดูแลท่านแล้วก็แพทย์ของเราที่นี่จะเป็นแพทย์ที่มีสามารถดูแลท่านด้วยมีความที่มีคุณธรรมและมีจริยธรรมนะครับนับเป็นการนำาวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในโรงพยาบาลในการรักษาผู้ป่ในชุมชนต่อมาจะขอคุณหมอดีกว่าค่ะคือพูดถึงนวำตกรรมในโรงพยาบาลรามาแหงสองวันนี้เนี่ย ที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยคือระบบการฉายแสงด้วยเครื่องเล่นอนุภาคที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเครื่องรีแนคแต่เครื่องรีแน็คตัวที่โรงพยาบาลราแวงสองมีเนี่ยไม่ใช่เครื่องรีแนคธรรมดาเป็นเครื่องรีแนคเนี่ยซึ่งสามารถที่จะฉายแสงในระบบ4มิติได้คำว่า4มิติก็คือในกรณีที่คนไข้เป,เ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 ป็นมะเร็งที่เต้านมที่เรากพบ่ล่อยในผู้หญิงหรือว่าเป็นมะเร็งที่ปอด เนื้องอกแถวนี้เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวาตามหน้าอกตามช่องบอดที่มีผ่านการหายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวสรรีพิเิตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องมือล็อกเป้าเพื่อที่จะฉายแสงให้ตรงโดนก้อนเนื้องอกโดยตรงโดยที่ไม่ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อบอดหรือเนื้อเยื่อหัวใจซึ่งจะทำให้คนไข้มีอาการข่านเขียวจากการฉายแสง น้อยที่สุดอันนี้คือความภูมิใจในเรื่องเทคโนโลยีนอกจากนี้เนี่ยที่รากระแผงสองเนี่ยเรายังมเออีเครื่อง MRI 3อเทสลาซึ่งในเครื่อง MRI โดยปกติที่เราใช้เนี่ยเป็น1.5่เทสลา Tesla. แต่โรงพยาบาลรากระแผง2องเนี่ยอยากจะให้มาตรฐานการรักษาของเรานั้นเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าโรงพยาบาลทั่วไปเราก็เลยยอมที่จะลงทุนติดตั้งเครื่อง MRI3 เทสลาเพื่อที่จะทำให้ภาพเราชัดเจน หรือไม่ในระบบน้างไตของเรานั้นเนี่ยในห้องน้างไตของเราเนี่ยเราใช้ระบบเป็น double RO นะครับแล้วในห้องน้างไตของเราเนี่ยเราจะมีห้องแยกสำหรับคนไข้ที่เป็นส่วนตัวนะครับทำให้คนไข้นั้นเนี่ยรู้สึกมี privacy มีความรู้สึกว่าไม่ถูกรบกวนโดยคนไข้คนอื่น ทำให้การล้างไตซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ3าหรือสชั่วโมงนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกสบายใจแล้วก็เขาอยากจะมาล้างไตในช่วงสี่ชั่วโมงนั้นเนี่ยก็ทําให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระหว่างที่ล้างไตั้งหมดเนี่ยหรือแม้กระทั่งในแผนกเด็กของเราในแผนกเด็กของเราเนี่ยนอกจากจะมีหมอเด็กซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทุกสาขาแล้วเนี่ยเรายังมีการร่วมมือกับมิกกี้มิกกี้เฮาส์ของประเทศญี่ปุน่น ซึ่งเป็นของไอบริษัทที่ทำเครื่องผ้าเสื้อผ้าชั้นนําของโลกในการออกแบบห้องพักเราได้มิกกี้เฮาส์มาออกแบบห้องพักในบอดเด็กเราทําให้เด็กที่มารักษาที่โรงพยาบาลาแห่งสองนี้ไม่กลัวโรงพยาบาลน,นอกจากนี้เสื้อผ้าที่เราเด,เด็กที่แรกเกิดเนี่ยเรายังใช้เสื้อผ้ามิกกี้เฮาส์จะทําให้เป็นเสื้อผ้าที่มีความรู้สึกเรียนสบาย ทำให้เด็กที่มาคลอดกัโลงยาลากระแหงสองของเรานเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่เกิดมาในโรงพยาบาลรากรแหงสองก็สามารถที่จะมีเสื้อผ้าที่เป็นเนื้อเสื้อผ้าเนื้อดีๆมีความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่เกิดในโรงพยาบาลรากรแหงสองของเราทั้งหมดนี่ก็คงไม่สามารถพูดออกไปหมดได้แต่ทั้งหมดเนี่ยคือความตั้งใจของพวกเราที่เป็นหมอพวกเราที่เป็นทีมผู้บริหารที่อยากจะมาร่วมกันทําให้ บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกก็คือตั้งแต่มีนบุรีหรือบางกะปิหรือน้องจอกเนี่ยมันมีโรงพยาบาลดีๆโรงหนึ่งซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ไม่แพงแล้วก็มีมาตรฐานการรักษาปับนาประเทศอเมริกาเพื่อที่จะพอ่อที่จะดูแลพวกเราก็ขอขอบคุณพวกเราแล้วก็ขอบุส้สึกสำหรับคำถามนี้ด้วยได้ค่ะค่ะว<อ>ันน<อ>ี<อ>้นะคะรู้สึก เราต้องขอแสดงความดีกับเออ่ทางโรงพยาบาลรามอ๋อยสองนะคะแล้วก็โรงพยาบาลในเครือด้วยที่ได้เปิดอีกนหนึ่งโรงพยาบาลที่ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะการรักษาดีๆที่ทันสมัยนะคะให้กับผู้ป่วยทุกคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรามอ๋อยสองจริงๆแล้วมันก็เหมือนบ้านที่สองปีเต่าค่ะคือมาบ่อยมากมา,า,ต,าตั้งแต่ยังไมมันตั้งแต่เปิดแบบรกๆเลยนะคะเราก็เรารู้สึกถึงเห็นถึง ทีมเชี่ยวชาญโปรเฟชชั่นอลนะคะของทีมแพทย์นะคะรวมถึงทีมงานต่างๆเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะเราก็เล็งเห็นว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะที่สามารถทุกคนสามารถไว้ใจแล้วก็เข้ามารักษาดได้ที่นี่ค่ะค,ะคอยากให้เชิญชวนที่ฝากเรื่นี้คะก็เดี๋ยวคุณเอิร์ธพูดสักนิดนึงได้ไหมคะเนี่ยค่ะได้ค่ะ,ะ,คะก็ยังไงถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลน,นี้ค่ะเราพยายามตั้งใจเต็มที่นะคะที่จะจับ โจทย์ทั้งไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามตั้งแต่แรกเกิดนะคะหรือว่าผู้สูงวัยนะคะแล้วก็เราพยายามจะ Provide หลายๆเรื่องไม่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการบริการทางด้านการแพทย์น,นะคะเรื่องอื่นๆเรื่องจิตใจอย่างที่ทางมิกกี้เฮาส์ที่เราก็พยายามตั้งใจที่จะให้เด็กแรกเกิดทุกคนได้สัมผัสกับสิ่งที่ททดีๆที่เราคัดสรรมาให้นะคะแล้วกเออ็เราเน้นเรื่องความสะดวกสบายนะคะเรื่องการจอดรถเรื่อง การดูแลของพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะคะก็ถ้าถ้าอยู่ใกล้แถวนี้หรือว่ามีปัญหาเรื่องโรคยากโรคซับซ้อนต่างๆเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะโรงพยาบาลรางผาแหงสองเนี่ยเพิ่งเปิดมาเป็นปีที่2น,นะคะแต่ว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยก็ ออได้มาจากโรงพยาบาลรามคำแหงซึ่งเราเปิดมา36-37ปีแล้วนะคะก็ก็ยังไงอยากให้ทุกคนไว้ใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเราะคะ่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ